สบายดีเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งเพิ่นหยอดข้าวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเพิ่นหยอดข้าวพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ดำ นาใกล้ๆกันนี่แหละ เพิ่นหยอดข้าวกัน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะ ฝนกำลังสิตกมาพี่น้อง บรรยากาศฝนสิตก แสงแดดอ่อนๆพี่น้อง บรรยากาศ โตนี้เพิ่นหยอดแล้วพี่น้อง ก็งามอยู่ เพิ่นหยอดแล้ว หญ้าก็ขึ้นแซมแล้วพี่น้อง แต่ข้าวน่ะงาม ข้าวเขียวงามดี อันนี้เพิ่นกำลังสิหยอดพี่น้อง คาดไว้ สบายดีแม่ สบายดีกล้องดู เป็นบ่ น้องม่อนพี่น้อง ลูกเพิ่น สบายดีดู นบดู นบสบายดีดู โอ้ อาย <laughs> อายบ่ ฮะ โอ้ อายกล้อง ไปเบิ่งเพิ่นหยอดข้าวไป เพิ่นหยอดตั้วนี่ เพิ่นคาดไว้พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาหยอด เอ้ย เพิ่นคาดไว้ คาดนาพงพี่น้อง เคยเห็นบ่ คาดบ่มีน้ำ <coughs> นาพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง นามูลเดียวกัน แบ่งออกจากกันนี่แหละ นาใกล้กัน จักคนจักรถสิตายก่อนพี่น้อง ฮะ เฮ็ดแนวใดเมื่อกี้นี่ เฮ็ดแนวใด ฮะ เฮ็ดดู เสียงแนวใดนะเมื่อกี้นี่ <laughs> เพิ่นอายพี่น้อง <coughs> เด็กน้อยบ้านนอกเฮาแนวนี้แหละพี่น้อง เด็กน้อยขี้อาย เสียงแนวใดนะเมื่อกี้นี่ โอ้ หยังฮ้องนะ เป็ดบ่ฮ้อง เสียงเป็ดบ่นี่ เฮ็ดดูหะ เสียงเป็ดฮ้องแนวใด ฮะ เสียงเป็ดฮ้องแนวใด เด็กน้อยบ้านนอกเฮาขี้อายเด้อพี่น้อง บ่คือเด็กน้อยในเมือง ฝนสิตกก็บ่ตกเนาะพี่น้อง บรรยากาศ ตัวเพิ่นหยอดแล้วเขียวงามดีพี่น้อง ทุ่มๆ เลย แต่เฮาบ่ได้หยอดพี่น้อง เฮาดำเอา ตกกล้าพอเบิดแหละ เหลือแต่ไถหุดพี่น้อง เฮานะ <coughs> ไถหุดแล้วเดี๋ยวสิดำ แนมเห็นแต่ดนแล้วพี่น้อง 2-3 มื้อแล้วเพิ่นหยอดข้าว ก็เลย มื้อนี้ก็เลยว่างๆ ย่างลงมาถ่าย บ่ได้ไปไส เฮาเฮ็ดแต่เวียก เฮาบ่ได้ไปไส เฮาบ่ได้ถ่ายจักเทื่อ บ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้อง นานๆ ลงเทื่อหนึ่ง ดีแต่บ่แดดพี่น้องมื้อนี้ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาถ่าเบิ่งตอนเพิ่นหยอดข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เพิ่นกำลังคาดอยู่ เดี๋ยวเพิ่นหยอดข้าวเฮาจั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปพ้อกันตอนหยอดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ประกอบเครื่องหยอดข้าวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องหยอดข้าวเพิ่น เป็นแนวนี้พี่น้อง เครื่องหยอดข้าว ใส่เต็มนี่ได้จักไฮ่นี่นะ ใส่เต็มนี่ได้จักไฮ่ เต็มสองอันนี่ได้ 3 ไฮ่พุ้นน่ะ ป๊อด ก็บ่เปลืองปานใดเนาะ เครื่องหยอดข้าวพี่น้อง มีสี่ทางออกพี่น้อง ขั้นตอนหยอด มีสี่ฮู ข้างละสอง โอ้ กรรมกรเฮา โอ้ เป็นเว้ย ใส่เต็มแล้วบ่ข้าว เปิดเบิ่งดู เออ ใส่ปุ๋ยนำ เออ มันมีปุ๋ยนำพี่น้อง ปุ๋ยกับข้าวใส่พร้อมกันเลย ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่งเพิ่นแล้วเฮาก็สิไปไถนาต่อพี่น้อง ไถบ่หลายดอก ไถหน่อยหนึ่ง พอแล้วเฮา แน่นอน แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องหยอดข้าวทันสมัยดี แป๊บเดียวแล้วพี่น้อง โชเฟอร์รถนี่คันรถบ่ดีตายก่อนพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปไถนาเฮาต่อพี่น้อง มันค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่ทัน เอาเกียร์เฮาไถนาแลงอีก ไถเช้ากับแลงพอพี่น้อง บ่ไถหลายเฮามันเมื่อย ไถหลายก็เมื่อย เดี๋ยวพาไปย่างเลาะเบิ่งข้าวตัวเพิ่นหยอดแล้วก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยลาพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งข้าว กำลังเขียวงามพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นหยอดข้าวเป็นแนวใด บ่เคยหยอดจักเทื่อ เพิ่นใส่ปุ๋ยไปพร้อมพี่น้อง ปุ๋ยกับข้าวหยอดใส่ผสมกันไปเลย แล้วก็หยอดลงพร้อมกัน มันขึ้นมันก็เขียวงามพี่น้อง ขึ้นมันก็เขียว แต่อันนี้หญ้าอยากหลายแน่พี่น้อง หญ้าขึ้นเต็มเลย บรรยากาศ คันบ่แดดก็อากาศเย็นดีพี่น้อง อยู่ท่งอยู่ท่าบ้านเฮา สำบาย ไกลโควิดแน่ โอเคนะพี่น้อง เฮาก็สิได้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่พี่น้อง จักมื้อใดแหละบาดนี้ กว่าสิได้ลงคลิปอีก เฮ็ดเวียกกะเมื่อยพี่น้อง เลยบ่มีเวลาลงคลิปอีก เมื่อยนำเวียกกะพอแฮงแล้ว คิดหาแนวสิถ่ายกะคิดบ่ออก จักสิเฮ็ดแนวใด ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ช่องพ่อน้องมีนาเนาะ คนติดตามก็ยังบ่ทันหลายพี่น้อง ไปเรื่อยๆ โอเคเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อ สู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาไปไถนาก่อน ลาไปไถนาก่อนพี่น้อง สบายดี